ฮะสวัสดีครับคนดูทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมมีอะไรมาแจ้งนะครับผมใครที่สนใจหนึ่งหนึ่งสองสองนะครับผมที่ชอบมาบอกว่าขอหนึ่งหนึ่งสองสองนะครับผม ตอนเนี้ยทางร้านเม่าโนหนึ่งในไทยผมเป็นคนตั้งชื่อร้านนะครับผม ผมมีราคาจากปกติสองหนึ่งหนึ่งสองสองใช่ไหม ครั้งราคาปกติสี่สิบบาทตอนนี้ลดเหลือห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหลือแค่ยี่สิบบาทนะครับผมใครสนใจทักมาในไลน์นะครับผมแล้วผมทิ้งไปเอ้ยให้ทุกคนไปทักผ่านหน้า หน้าโปรไฟล์นะครับผมที่ผมทิ้งชื่อไลน์ไว้นะครับผมแล้วขอแล้วคนที่จะลงเล่นก็คือผมกับมือขวานะครับผมใครที่สนใจนะครับผมก็ทักมานะครับผม ขอ ขอให้ทุกคนมาใช้บริการเม่าโนหนึ่งในไทยเยอะๆนะครับผมขอบคุณครับ